สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกม MMORPG แฟนตาซี นะครับ เปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะกับเกม MU Ascension นะครับ มา ไปดูซิว่าจะคลาสสิกหรือเปล่า นี่ดาวน์โหลดมาก่อน ตัวเกมนะครับ นี่มีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ตั้งชื่อตัวละครก่อนเลย อ่ะ เริ่มมานะครับ เราสามารถเลือกอาชีพได้สี่อันนะครับ ก็จะมีนักดาบนะครับ นะ นักดาบนี่ก็เน้นเรื่องพลังนะครับ แล้วก็พลังกายเนอะมีความคล่องแคล่วนะครับ แต่ว่าสติปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นักเวทนะ ก็พลังความคล่องแคล่ว พลังกายจะน้อยนะครับ แต่ว่าสติปัญญาเยอะนะ แล้วก็นักธนูนะครับ นักธนูจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ พลังค่อนข้างสมดุลนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นนักดาบเวทมนต์นะ พลังสมดุลสุดๆเลยอะ่ะ เฮ้ย มันต้องเป็นนักดาบเวทมนต์แล้ว จัดไป อ่ะ นี่ก็คือตัวเกมนะครับ เข้าสู่ตัวเกมกันเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราสามารถบังคับได้อย่างอิสระนะครับ เดี๋ยวลองกดไปดูตรงตั้งค่าสิ ยังไม่ได้ฮะ <laughs> ยังตั้งค่าไม่ได้ อ่ะ เดินไปทำ quest กันก่อน ลักษณะเกมนี้จะเป็นแบบ อ่า คลาสสิกเลยนะครับ โอ้ อันนี้เป็นร้านค้านะ เจ้าของร้านนะครับ โอเค เราจะต้องไปไหน เดินออกมาสิ มีเจ้าหน้าที่ ผมว่ากดคลิกเอาดูง่ายกว่านะ โอ้ ตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ ยังไม่ใช่ นี่นี่ลองคุยดูดิ เห็นคนมายืนกันตรงนี้ หรือว่าเราจะต้องไปสู้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ตั้งค่านะครับ เจอแล้ว เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บหนึ่ง การแสดงผล โอ้ มันเป็นแบบคลาสสิกจริงนะเนี่ย <laughs> ไป ลองเดินสำรวจดูในนี้ก่อนนะ นี่นี่ออกนอกเมืองแล้ว นี่ โอ้เรียกได้ว่ามันไม่มีแบบเหมือนเป็น quest เลยด้วยซ้ำนะ เราน่าจะต้องเดินตีบอลเก็บเลเวลเอาเองเลยนะครับ ว่าแต่ ว่าแต่อยู่ไหนกันบ้าง ตีมัน ตีมัน โอ้ เฮ้ย ได้เหรียญทองมาแล้ว โอ้ คือแบบว่าเดินฟาร์มกันเลย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวโดนมันตีอยู่อะ โอ้แต่ว่าเลือดเราไม่ค่อยลดเท่าไหร่ นี่ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปเอ้ยมีของ drop เพียบเลยวะ เก็บเก็บของได้ไงเนี่ย เพิ่มเลเวลทันทีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่มเลเวลตรงนี้ไม่ดีแน่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อน สับ โอ้มันเกิดมารัวๆเลย โอ้ยโอ้ย โหดมากอะไรเนี่ย เลือดเราลดหวบๆเลย โอ้ศัตรูตีเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที มีมังกรหนุ่มอะไรมาด้วย เดี๋ยวแมงมุมเกิดอีกแล้ว เดินเก็บของแป๊บ เฮ้ยช่วยเราทีโอ้มันเยอะว่ะ <laughs> หนีก่อนเพื่อนตายแน่คนนั้นเนี่ย ถอยมาฮะถอยมาแป๊บหนึ่ง โอ้ โหดมากอะไรกันนักหนา คือเริ่มมายังไม่ได้ทำอะไรเลย ศัตรูเพียบเลยนะครับ เอ๊ะตรงนี้มีขึ้นแดงๆนี่กระเป๋าเราเมื่อกี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ตอนนี้มีสามร้อยสามสิบนะครับ ไปออกไปเก็บเลเวลกันใหม่ เออจริงๆเราควรจะต้อง อัพพลังก่อนนะ เอาเป็น พลังพลังกายแล้วกัน <laughs> พลังกายก่อน นะ เรามีแต้มที่ใช้ได้สามสิบห้านะครับเอาพลังกายไป สิบแล้วกันแน่ใจเออ นะแล้วก็ ยืนยันนะครับ ปึ๊บแล้วก็พลังอันนี้ เพิ่มไปอีก สักสิบนะครับ ยืนยัน เออ โอ้มันมีแบบเป็นสายการเล่นหลายแบบเลยเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็นแต้มเลเวล อ๋ออันนี้คือแบบ auto นะครับโอเคเข้าใจแล้ว มันจะมี หลายส่วนด้วยกันนะ นี่ตรงนี้เพิ่มคะแนนแบบเพิ่มเองแต่อันนี้มันจะมีแบบเพิ่ม auto ให้เราด้วยให้ด้วยนะครับก็สามารถ auto ได้โดยส่วนมากมันก็จะเลือก อ่าให้เหมาะกับอาชีพเราด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะ กลับไปทำภารกิจก่อนจริงๆเราสามารถ auto ได้นะครับในเรื่องของการทำ quest นะเนี่ยกดข้างบนนะครับ เมื่อกี้ก็เดินไปซัดอย่างรวดเร็ว <laughs> คือไม่เห็นมีตัวทำ quest ไงตอนแรกนะครับ มาคุยกับเจ้าของร้านเรียบร้อย นี่รับ quest เรียบร้อยแล้ว รับรางวัล แล้วก็นี่แหละต้องไปจัดการฆ่าแมงมุมนะครับแล้วก็ลูกมังกรสองตัวนะครับ โอ้การเดิน quest นี่แบบเดินชิวจริงๆนะ <laughs> ค่อยๆเดินเลยอะ ฟืบจัดการแมงมุมก่อน แมงมุมร่วงไปแล้ว แมงมุมตายไปสองแล้วนะครับต่อไปก็เป็นลูกมังกรนะ โอ้มันแจมเควสกันได้ด้วยเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วไป รับรางวัลนะครับแล้วก็ ไปเรียนวิชา ลูกบอลไฟนะครับนี่ ซื้อมาก่อน ปึ๊บ ได้มาแล้ว วิชาลูกบอลไฟ เรียนลูกบอลไฟเฮ้ยเราเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าแต่ <laughs> มันอื้อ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 จนแบบตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ อืมเราเสร็จภารกิจแล้ว รับรางวัลนะครับ ได้ทองมาสองหมื่นเลยต่อไปก็ไปจัดการปีศาจวัวนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็น ลูกบอลไฟใช่ไหม skill เรามาแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง up ไอ้นี่ป่ะ เรื่องพลังเวทนะครับ ปัญญาไป เอาไปสักยี่สิบแล้วกัน เพราะเป็นสายเวทนี่ นักดาบเวทมนต์ โอเค ไปลุยปีศาจวัวต่อ นี่เจอท่าบอลไฟ เดี้ยงไปครับเฮ้ยมีของ drop ด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมัน train มาวะฮึบเลย ตกใจเลย เอ้ย เก็บของไม่ได้เลย ค่อยๆจัดการไปเอ้ยได้อุปกรณ์ใหม่มา รองเท้ารองเท้า เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปมันเยอะจังวะ เดี๋ยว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  <laughs> ศัตรูมันโคตรเยอะเลย อะไรจะขนาดนั้นแล้วรองเท้านี่เราจะใส่ยังไง อ๋อนี่ต้องกดคลิกแล้วก็กดอุปกรณ์ใช่ไหมเออเรียบร้อย หน้าอุปกรณ์นี่เหมือนไอ้นี่เลยอะ เออเดียโบนะ อันนี้เราขาดความคล่องแคล่วนะครับอ๋ออุปกรณ์คือมันจะเน้นเรื่อง พลังเรื่องอะไรด้วยว่าต้องมีอะไรอย่างเมื่อกี้ต้องมีความคล่องแคล่วพอถึงจะใช้ได้นะ นี่ปล่อยเวทไฟ ปีศาจวัวเหรอ นี่สับมัน เฮ้ยได้สนับมือหนังสัตว์ ติดตั้งไปเลยเราป้องกันเพิ่มอีกสอง ต้องมีความถึกเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้นะครับ เพราะว่าต้องยืนสู้กับ monster <laughs> อ่ะ ปีศาจวัวเสร็จแล้วนะครับ quest โอเกมมันจะฟาร์มแบบเรื่อยๆเลยนะเอ้ยแล้วมีคนตายแล้ว <laughs> มันเดินหนีเว้ย คือมอนมันเกิดเยอะจริงอะเกมนี้กลัวไม่ต้องกลัวว่าแบบจะแย่งกันเลยนะ ตีไม่ทัน โอเค ต่อไปก็ต้องเรียนเวทสุญญากาศนะครับ คลื่นสุญญากาศ เอาเอาหนึ่งอัน ได้แล้ว เวทคลื่นสุญญากาศอยู่ไหนวะ เอ้ยได้แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อมันต้องรอแป๊บหนึ่งโอเค รับมาเรียบร้อยนะครับอยู่ไหนเอ่ยเวทคลื่นสุญญากาศเรา หาไม่เจอ เดี๋ยวนะกดผิดนี่ skill มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เวทคลื่นสุญญากาศนะครับ น่าจะต้องติดตั้ง ติดตั้งเข้าไป โอ้มันต้องมาติดตั้งเป็นโหมดวงล้ออะไรอีกไม่รู้ อ่ะนี่ไงมาแล้ว แต่ว่าอย่างนี้เวทไฟเราก็หายด้วย เดี๋ยว ขอเวทไฟด้วยดิ นี่ช่องนี้เอาเวทไฟอ่ะนี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไม่สวย ยังไม่ค่อยสวย ขอแก้ไขอีกนิดนึง อ่ะได้แล้วโอ้มันกดมันกดแล้วมันเหมือน ยังงงกับปุ่มอยู่นะ อ่ะนี่แหละเวทคลื่นสุญญากาศโอเคไปจัดการปีศาจฮาวแล้วก็วัวเถื่อนกันนะครับ แต่อัพ status สักนิดก็ดี นี่อัพแบบ auto ไป คล่องแคล่ว แล้วก็ปัญญาโหบวกปัญญาไปเจ็ดสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ ไปลุยกับเจ้าปีศาจฮาวต่อนะครับ นี่คลื่นเวทสุญญากาศ โหมันไม่ค่อยสะเทือนเลยว่ะ แต่ไหวอยู่นะ เลือดเราอะลดหวบหวบเลย <laughs> โอ้มีคนถือดาบสองมือเข้ามาแล้วเอ้ยเราได้หอกอะไรไม่รู้มา สีน้ำเงินนะ ศัตรูมันแบบเยอะจริงอะ ไปช่วยช่วยแบ่งไปหน่อยเยอะเกิน สู้ไม่ไหว วัวเถื่อน นักล่า เดี๋ยวเหลือปีศาจฮาวอีกตัวหนึ่งเฮ้ยได้เกราะใหม่มา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วไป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  ไปต่อไปต่อติดตั้งอุปกรณ์นะครับแล้วก็อันนี้เรียน ฝ่ามือสายฟ้าซื้อแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะเดินตามเขาไปทำไมวะโอ้เกมนี้นะพอเวลาเรา จัดการ monster นะครับชุดเนี่ยมันเปลี่ยนด้วยนะ ไม่ใช่จัดการ monster คือถ้าได้ของ drop จาก monster มาชุดเปลี่ยนนะครับไปจัดการพ่อมดดำกับทหารโครงกระดูก นี่ใช้ท่าใหม่แล้วสายฟ้าเปรี้ยๆ up level up พลังกันหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ up ไปปัญญาเพิ่มขึ้นอีก สมเป็นนักดาบเวทมนต์ โอ้ช็อตไฟฟ้ารัวๆ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงทหารโครงกระดูกตายแต่พ่อมดดำมันโหดว่ะเฮ้ยมียารักษา drop อยู่ เก็บเร็ว เก็บของเก็บของเก็บของเอาไม่ใช่ของเราเหรอ ยารักษาไม่ใช่ของเราอะ นี่พ่อมดเจอนักดาบเวท เอ้ยเอ้ยยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอยากเก็บการรักยารักษา เก็บยังไง เออช็อตไฟฟ้า เปรี้ยเปรี้ยเอื้อเอื้อไอพ่อมดดำมันยิงเราใหญ่เลยวะ นี่ ช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้ารัวๆ เฮ้ยมีขวานบินโชคดีนะครับ drop อะไรมาอีกเดี๋ยวยังเหลือทหารโครงกระดูกอีกหนึ่ง เราจะจบ quest นี้ เรียบร้อยพอก่อน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้โดนเวียนเวทไฟ จะเก็บของเฉยๆเองพ่อมดใจเย็นนะพ่อมด พ่อมดมันดุว่ะ อ๋อลืมไปว่า เดี๋ยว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 โหเยอะเยอะเยอะ หนีแป๊บ ระบบเดินมันน่ะ จิ้มเอามันง่ายกว่า โอเคเคลียร์ quest เสร็จแล้ว ยังเหนื่อยเลย อ่ะไปเพิ่มเลเวลเพิ่มพลังกันดีกว่า แนะนำเพิ่มแต้ม auto ไปโลด เป็นไงล่ะเจอพลังสายปัญญา ต่อไปต้องจัดการ เดี๋ยวนะ เรียกคืนหนึ่งครั้ง เรียกคืนคืออะไร โอ้ ก็คือน่าจะเหมือนขายของหรือเปล่าเนอะ เออนี่ไงขายของจริงด้วยนะครับขายทิ้งแล้วก็ได้เป็นเงินมา โอเคเรียบร้อยผมมันมีแบบขายแบบนี้ได้ด้วยนะไม่ต้องไปที่ร้านค้าต่อไปเรียนเวทอุกาบาตนะครับ ซื้อมาก่อน เรียนเรียบร้อยยัง ใช้ดิ เรียนอุกาบาตเสร็จแล้วนะครับปีเวทเรียกอุกาบาต อุกาบาตนี่ใช้ได้นะ นี่ระหว่างนี้เราก็สามารถ set skill ได้นะครับ เอ่อเวทสายฟ้า มาช่องนี้ อันนี้เอาเป็นเวทลมอันนี้เป็นเวทไฟ โอเคนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วพอเราเซตเวทปุ๊บมันก็มันหยุดเลยมันหยุดตีเลย เรียนอุกาบาตเสร็จแล้ว แล้วก็ มุ่งหน้าไปยังหุบเขาน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมมาตีเรารัวเลยวะ มาตีเราแหลกเลย หาหาหาจุดสงบแป๊บ หนีแป๊บผู้พิทักษ์ช่วยที ตามมาอึดเลยวะ ไปหุบเขาน้ำแข็งกัน จะต้องไปยังไงหุบเขาน้ำแข็ง โอเคเจอแล้วนี่กดไปหุบเขาน้ำแข็งนะครับมันจะเป็น warp เลยกดไปที่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถเลือก map ได้ อ่าตัว level monster มันก็จะเพิ่มขึ้นตาม map นะครับ หยุด map เนี่ย เรากลับไปที่ดินแดนผู้กล้าตอนแรกก็ได้หรือจะไปป่าร้อยเซียนนะครับ แล้วค่อยมาหุบเขาน้ำแข็งก็ได้แต่ตอนนี้ quest ผมมันอยู่ที่หุบเขาน้ำแข็งแล้วจัดการแมลงหิมะกัน เลเวลยี่สิบ ที่นี่เงียบเลย คนไม่มีเลย สู้จุดแรกเมื่อกี้ไม่ได้คนเพียบแต่ไม่แน่ monster มันอาจจะอยู่นะเฮ้ยมันบอกว่ามี monster ระดับโหดสีทองแถวนี้ด้วยเหรอ แมลงหิมะระดับโก เอาแค่ธรรมดาก่อนไหม นี่แมลงหิมะธรรมดาโอ้ยนั่นน่ะมีระดับโกอยู่ตรงนู้นด้วย นี่ทุบเข้าไปทุบเข้าไป นี่ ยิงเมเชโอ จัดการไปสามตัวแล้วโอ้ drop ของมาเพียบเอ้ยได้อะไรมามือโครงกระดูก บวกพลังมาอีกเพียบครับ เออ โอ้ยอย่างนี้ น่าเล่นตัวดาบกันนะเนี่ยเดินฟาดเอ้ยมีเกราะโครงกระดูกด้วย เกราะใหม่นะครับใส่เลย ใส่อุปกรณ์ เอ้าพลังยังขาดอยู่นะครับแม่น่าเสียดายยังใส่ไม่ได้ชิ้นนี้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันทำไมมันลุมเราเยอะจังวะ อย่างนี้น่าเล่นตัวที่เป็นแบบเวทหมู่นะเนี่ย อันนี้ก็ยังใส่ไม่ได้เหมือนกัน ต้อง up level ก่อน เอ่อตอนนี้เรากำลังโดนลุมแบบสาหัส แย่แล้ว โอ้มันเยอะไปวะ <laughs> มันเยอะไปวะ เยอะเกิน เยอะเกินก็ไม่ไหวนะใจเย็น พักเหนื่อยแป๊บโอ้ยยังโหดเลย ไปย้อนมาใหม่ เข้าไปลุยใหม่ เอ๊ค่อยๆยิงไป เรียบร้อย รองเท้าอ๋ออันไหนใส่ได้คือมันจะกดขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่าติดตั้งได้ นี่ก็ถือว่าเอ้ยของ drop มันเยอะดีนะ ฟาร์มได้เพลินๆเล่นได้เพลินๆ เรียบร้อยผ่าน quest สิบห้าตัว เสร็จนะครับรับของรางวัลเป็นยาเติมมาแล้วก็ ชุดโครงกระดูกสนับขาโครงกระดูกนี่เราเปลี่ยนชุดเกราะเป็นนักรบโครงกระดูกเรียบร้อยอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน store ไทยเลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ